สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลในไทยนิวออนไลน์นะครับ คุณผู้ชมครับ กระแสดราม่านะครับ ของคุณแม่คนหนึ่ง ไปส่งลูกชายนะครับฮอตไม่ไหวบางคนบอกไปส่งลูกชายต้องฮอตขนาดนี้เลยเหรอแซ่บขนาดนี้เลยเหรอนะครับ ไปส่งลูกที่โรงเรียนครับ คุณแม่สุดฮอตคนนี้นะครับ แต่เธอไปด้วยชุดที่ต้องบอกว่าวาบหวิว นำมาซึ่งกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก แต่เธอเองก็ออกมาโต้ตอบทุกคนที่ต่อว่าเธอแบบไม่แคร์สื่อ นะครับนะครับ ประเด็นดราม่าในสังคมไทยต้องยอมรับว่าเกี่ยวกับการแต่งตัวเนี่ยก็มีให้เห็นกันอยู่บ่อยครั้งนะครับ ในโอกาสต่างๆ รวมไปถึงในสถานที่ต่างๆ เช่นการไปวัดไปวาของเหล่าสุภาพสตรีเนี่ยที่มักจะเป็นประเด็นอยู่เรื่อย นุ่งสั้นใส่สายเดี่ยว ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็มักพบได้บ่อยในประเทศไทยเรานะครับ จนมี คำกล่าวว่ามีแต่คนไทยที่ชอบดราม่าซีเรียสกับเรื่องแต่งตัวนิดหน่อยๆ จริงๆแล้วเนี่ยครับประเด็นเรื่องการแต่งตัวเนี่ยถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศอื่นๆเขาซีเรียสกว่าเราเยอะมาก โดยเฉพาะประเทศที่เคร่งครัดในศาสนานะครับ ล่าสุดครับดราม่าในเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศโบลิเวียครับ เรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นกระแสดราม่าอย่างหนัก ร้อนแรงขึ้นมาในสังคมนะครับ เหตุการณ์ที่ทางเวเนซาเมดิน่านางแบบและทนายความนะครับ เธอแต่งตัวสุดวาบหวิว โชว์เนื้อหนังหน้าอกหน้าใจ เธอเนี่ยถูกแอบถ่าย ตอนที่เธอเนี่ยเดินทางไปส่งลูกชายที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในเมืองซานตาครูสนะครับ คลิปของเธอเนี่ยถูกผู้ปกครองคนหนึ่งเนี่ยแอบถ่ายออกมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะครับ คลิปนี้เนี่ยระบุว่าชุดของเวเนซาเนี่ยเป็นเสื้อแบบคล้องคอผ่าร่องครับ เผยให้เห็นถึงเนินอก ดูไม่เหมาะสมและไม่ควรสวมใส่ต่อหน้าเด็กๆ อีกทั้งยังบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่วาเนซ่าเนี่ยสวมชุดวาบหวิวมาส่งลูกชายในตอนเช้า ซึ่งคลิปดังกล่าวเนี่ยทำให้เวเนซ่าเนี่ยถูกเหล่าพ่อแม่และก็ผู้ปกครองเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง รวมถึงชาวเน็ตครับที่ได้เห็นคลิปที่ถูกเผยแพร่ไปก็เข้ามาต่อว่าโจมตีเธอว่าแต่งตัวไม่เหมาะสมจริงๆ จากกระแสดราม่าที่รุนแรงหนักขึ้นเนี่ยนะครับเวเนซ่าเมดิน่าเนี่ยเลือกที่จะออกมาตอบโต้ทุกคนที่เข้ามารุมประณามรุมต่อว่าเธอเรื่องการแต่งตัว โดยเธอระบุนะครับว่าเธอขอบคุณทุกคนที่ส่งข้อความมาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่ปกป้องเธอบนสื่อสังคมออนไลน์ ที่มีการเผยแพร่วิดีโอที่ต้องการโจมตีตัวเธอ ต้องการทำให้เธอเนี่ยเสื่อมเสีย ซึ่งเธอก็บอกอีกว่าคุณแม่คนที่ถ่ายคลิปเธอมาเนี่ยเผยถึงท่าแท้ของตัวเองด้วยการดูถูกเธอ และเปิดเผยแพร่หน้าของลูกชายเธอในวัยสี่ขวบ โดยที่เธอไม่รู้ว่ามันคืออาชญากรรม แผนของเธอเนี่ยไม่เป็นไปด้วยดีตามที่เธอต้องการ เธอมีเจตนาที่ไม่ดีด้วยการอัปโหลดวิดีโอเพื่อจะทำลายชื่อเสียงของฉัน อ้างว่าฉันเป็นแบบนั้นแบบนี้ แต่โพสต์นี้ไม่ได้เกี่ยวกับผู้หญิงคนดังกล่าว ฉันแค่อยากขอบคุณทุกคนที่ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันเป็นคุณแม่ที่หุ่นยังฟิตปั๋งและทำงานหนัก ฉันดูแลลูกของฉันด้วยความรักทั้งหมดที่มีในโลก ฉันไม่เคยทำแย่ๆกับใครเลย ทุกคนที่รู้จักฉันรู้ว่าฉันมีจิตใจที่เต็มไปด้วยคุณค่าและความรัก นี่ครับ ในประเทศที่เคร่งศาสนาดราม่ากันอย่างหนัก เรื่องการแต่งกายนี่ไปส่งลูกที่โรงเรียน แซ่บมากนะครับ โดนดราม่าอย่างหนัก ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาตอบโต้แบบดุเดือดเผ็ดมันจริงๆครับ ข่าวไอทีนิวครับ คุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ